คุณเคยหยุดคิดว่าโชคคืออะไรจริงๆ เรามักเชื่อว่าโชคคือสิ่งที่เกิดขึ้นเช่นถูกลอตเตอรี่ หรือการเลื่อนตำแหน่งในที่ทำงาน แต่ตามหลักศาสนาพุทธโชคมีมากกว่านั้นมาก มันไม่ได้ตกลงมาจากฟากฟ้าแต่ถูกปลูกฝัง ด้วยการกระทำความคิดและความตั้งใจของเราลองจินตนาการว่าการเลือกขององค์คุณเป็นเหมือนเมล็ดพืชที่คุณปลูกหากคุณดูแลพวกมันอย่างระมัดระวังรดน้ำและให้สิ่งที่พวกเขาต้องการการเก็บเกี่ยว ก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองสิ่งเดียวกันนี้เกิดขึ้น กับโชคมันเป็นภาพสะท้อนของพลังงานที่เราใส่เข้าไปในโลก สวัสดียินดีต้อนรับสู่ช่อง ในวิดีโอวันนี้เราจะสำรวจหัวข้อที่น่าสนใจ ตัวเลขสามารถใช้เป็นเครื่องมืออันทรงพลังในการดึงดูดโชคลาภและความเจริญรุ่งเรืองได้อย่างไรหากคุณกำลังมองหาข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับวิธีเปลี่ยนดวงชะตาทางการเงินของคุณในเดือนกันยายน สองพันยี่สิบสี่ คุณมาถูกที่แล้ว ในวิดีโอนี้เราจะเปิดเผยเลขเด็ด แปด ตัวตามคำสอนของพุทธศาสนาที่สามารถช่วยให้คุณดึงดูดโอกาสอันเหลือเชื่อได้ ก่อนที่เราจะเริ่มต้นฉันขอให้คุณชอบวิดีโอสมัครรับข้อมูลช่องและเปิดใช้งานกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเนื้อหาอันมีค่าเกี่ยวกับความอุดมสมบูรณ์ และความเจริญรุ่งเรืองอยู่ให้จบเพราะผมจะมาแชร์เคล็ดลับสำคัญในการใช้ตัวเลขเหล่านี้ในชีวิตของคุณ ในพุทธศาสนาตัวเลขมีบทบาทพิเศษ ในการเดินทางครั้งนี้พวกมันไม่ได้เป็นเพียงตัวเลขเท่านั้นแต่พวกมันยังมีแรงสั่นสะเทือนในตัวเอง ซึ่งสามารถมีอิทธิพลต่อชีวิตของเราในทางบวกได้เช่นเดียวกับสีหรือเสียงแต่ละตัวเลขมีความหมายที่นอกเหนือไปจากคณิตศาสตร์ เป็นที่รู้กันว่าบางอันนำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองในขณะที่บางอันเชื่อมโยงกับสุขภาพหรือการคุ้มครองทางจิตวิญญาณเมื่อเข้าใจความสัมพันธ์นี้แล้ว เราก็จะสามารถเริ่มใช้ตัวเลขเหล่านี้อย่างมีสติเพื่อดึงดูดโอกาสที่ดีได้ ความงดงามของปรัชญานี้คือการสอนให้เราปรับความตั้งใจของเราให้สอดคล้องกับพลังงานที่เหมาะสม ด้วยการเชื่อมต่อกับตัวเลขที่ส่งแรงสั่นสะเทือนเชิงบวกเราจะเปิดประตูสู่ความเจริญรุ่งเรืองและโชคดีในชีวิตของเราแต่จำไว้ว่าการรู้ตัวเลขที่ถูกต้องนั้นไม่เพียงพอคุณต้องลงมือทำปลูกฝังพลังที่ถูกต้องและเปิดใจรับพรที่จะมาถึงโชคลึกๆเป็นส่วนผสมของการกระทำความศรัทธาและการเชื่อมโยงทางจิตวิญญาณคุณพร้อมที่จะเริ่มต้นการเดินทางครั้งนี้แล้วหรือยัง เลข สิบแปด ในพุทธศาสนามีพลังพิเศษ มันแสดงถึงการเปลี่ยนแปลงและจุดประสงค์ทางจิตวิญญาณที่ลึกซึ้งราวกับว่าเป็นการเรียกสู่เส้นทางใหม่ของการเติบโตตัวเลขนี้เป็นการผสมผสานระหว่างพลังงานของเลขหนึ่งซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นใหม่และความสามารถในการเป็นผู้นำโดยเลขแปดซึ่งนำพาความไม่มีที่สิ้นสุดความอุดมสมบูรณ์และความเจริญรุ่งเรืองไปด้วยพวกเขาร่วมกันสร้างข้อความที่ชัดเจนช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงกำลังมาถึงและการเปลี่ยนแปลงนั้นนำมาซึ่งโอกาสในการพัฒนาและเจริญเติบโตพร้อมกับมัน หากคุณประสบปัญหาเมื่อเร็วๆนี้หมายเลข สิบแปด อาจเป็นจุดเปลี่ยนมันเตือนคุณว่าเช่นเดียวกับต้นไผ่ที่โค้งตามสายลมแต่ไม่เคยหักคุณก็สามารถค้นพบความเข้มแข็งที่จะอดทนและเติบโตได้เช่นกันการนั่งสมาธิตามตัวเลขนี้สามารถช่วยให้คุณพบความชัดเจนและแรงบันดาลใจในการก้าวไปข้างหน้าโดยเฉพาะในช่วงเวลาแห่งความสงสัยหรือเหนื่อยล้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นเดือนแห่งการเอาชนะโดยเลข สิบแปด จะนำพาคุณไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองระยะใหม่ลองจินตนาการว่าอุปสรรคแต่ละอย่างเปรียบเสมือนก้อนหินระหว่างทางแต่ด้วยความแข็งแกร่งที่เลข สิบแปด บอกไว้หินเหล่านี้จะกลายเป็นหินก้าวสู่ความสำเร็จเปิดโอกาสให้ตัวเอง และให้พลังของเลข สิบแปด เป็นแรงบันดาลใจให้คุณก้าวไปสู่อีกระดับของการเดินทาง เลข ยี่สิบเจ็ด มีพลังพิเศษ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเรานึกถึงภูมิปัญญาทางจิตวิญญาณและสัญชาตญาณเป็นเหมือนเข็มทิศภายในที่นำทางเราในช่วงเวลาแห่งความไม่แน่นอนเมื่อรวมความร่วมมือของหมายเลขสองเข้ากับความลึกทางจิตวิญญาณของหมายเลขเจ็ดหมายเลข ยี่สิบเจ็ด เตือนเราถึงความสำคัญของการรับฟังเสียงภายในของเราในเดือนกันยายน สองพันยี่สิบสี่ การผสมผสานของพลังนี้จะแข็งแกร่งยิ่งขึ้นช่วยให้คุณตัดสินใจอย่างชาญฉลาดและสอดคล้องกับจุดประสงค์ในชีวิตของคุณ ลองนึกภาพจิตใจของคุณเป็นทะเลสาบเมื่อเขาสงบและสงบคุณจะมองเห็นทุกสิ่งได้ชัดเจนหินทุกก้อนที่อยู่ด้านล่างทุกภาพสะท้อนบนพื้นผิวเลข ยี่สิบเจ็ด นำความชัดเจน ทางจิตนี้มาทำให้คุณมองเห็นเส้นทางได้ชัดเจนยิ่งขึ้นด้วยการปลูกฝังความสงบภายในคุณจะสร้างเงื่อนไขที่สมบูรณ์แบบเพื่อดึงดูดสถานการณ์ที่กลมกลืนกันไม่ว่าจะเป็นในที่ทำงานในความสัมพันธ์หรือในด้านใดๆของชีวิตของคุณ ตอนนี้เป็นเวลาที่จะเชื่อมต่อกับสัญชาตญาณของคุณอีกครั้งเชื่อมั่นในตัวเลือกของคุณมากขึ้นและแสวงหาความเงียบสงบที่มาจากภายในเท่านั้นหมายเลข ยี่สิบเจ็ด เป็นเครื่องเตือนใจว่าความเจริญรุ่งเรืองที่แท้จริงเริ่มต้นเมื่อคุณมีความสงบสุขกับตัวเอง ดังนั้นจงยอมรับพลังนี้และปล่อยให้มันนำทางคุณไปสู่เดือนกันยายน ที่เต็มไปด้วยโอกาสและการเติบโตทางจิตวิญญาณ หมายเลขห้าเป็นสัญลักษณ์อันทรงพลังของการเปลี่ยนแปลงและการต่ออายุมันเต็มไปด้วยพลังงาน ที่มีชีวิตชีวาซึ่งผลักดันให้เราแสวงหาเขตใหม่และปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงของชีวิตหากคุณรู้สึกว่ามีบางอาย่างหยุดนิ่งหรือถึงเวลาสำหรับบทใหม่หมายเลขห้าอาจเป็นสัญญาณที่คุณรอคอยเขาเตือนเราว่าชีวิตประกอบด้วยวัฏจักรและแต่ละวัฏจักรนำมาซึ่งโอกาสในการเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ไม่ว่าจะเป็นในที่ทำงานในความสัมพันธ์หรือแม้แต่ในวิธีคิดของเรา ในเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบสี่ การปรับตัวให้เข้ากับพลังของเลขห้าอาจเป็นกุญแจสำคัญในการก้าวออกจากเขตความสะดวกสบายและเปิดรับสิ่งที่ไม่รู้จักคิดว่ามันเป็นลมที่ผลักดันคุณไปในทิศทางงอที่ถูกต้องแม้ว่าเส้นทางจะดูไม่แน่นอนก็ตามบางครั้งก้าวแรกสู่การเติบโตอาจเป็นก้าวที่ทำให้เรากลัวมากที่สุดแต่ข้อห้าอยู่ที่นี่เพื่อเตือนเราว่าความกล้าที่จะสำรวจสิ่งใหม่ๆคือสิ่งที่นำเราไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง ดังนั้นปล่อยให้ตัวเองผจญภัยครั้งนี้ หมายเลขห้าเชิญชวนให้คุณมองไปข้างหน้าด้วยความมั่นใจ ใช้ประโยชน์ จากโอกาสที่เกิดขึ้น และปล่อยให้ตัวเองพัฒนาจำไว้ว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นแม้จะท้าทายเพียงใดแต่ก็นำมา ซึ่งความเป็นไปได้ในการเติบโตส่วนบุคคลอย่างลึกซึ้งตอนนี้เป็นเวลาที่จะเปิดรับสิ่งใหม่ๆ และปล่อยให้พลังแห่งการเปลี่ยนแปลงนี้นำทางการเดินทางของคุณ หมายเลข สี่สิบสอง เป็นสัญลักษณ์แห่งความมั่นคง และความสมดุลอย่างแท้จริงนำมา ซึ่งความหนักแน่นของเลขสี่ ซึ่งแสดงถึงโครงสร้างที่มั่นคง และการทำงานหนัก และผสมผสานกับพลังงานแห่งความร่วมมือของเลขสอง ซึ่งงอส่งเสริมความสามัคคีและความร่วมมือหากคุณกำลังมองหาความมั่นคงไม่ว่าจะเป็นทางการเงิน หรือทางอารมณ์หมายเลข สี่สิบสอง อาจเป็นกุญแจสำคัญ ในการสร้างอนาคตที่มั่นคงและสมดุลมากขึ้น ในเดือนกันยายน สองพันยี่สิบสี่ การปรับตัวให้เข้ากับความสั่นสะเทือนของตะวันเลขนี้หมายถึงการมุ่งเน้นไปที่การสร้างรากฐานที่มั่นคงสิ่งนี้สามารถแสดงออกได้หลายวิธี โดยการลงทุนในโครงการระยะยาวการเสริมสร้างความสัมพันธ์ส่วนตัวของคุณหรือแม้แต่การดูแลตัวเองด้วยยอความอดทนและความทุ่มเทมากขึ้นความสำเร็จที่แท้จริงไม่ได้เกิดขึ้นเพียงชั่วข้ามคืนมันเป็นผลมาจากความพยายามอย่างต่อเนื่องและวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนของสิ่งที่คุณต้องการบรรลุหมายเลข สี่สิบสอง อยู่ที่นี่เพื่อเตือนคุณถึงสิ่งนี้ หมายเลขนี้สนับสนุนให้คุณเชื่อถือกระบวนการและไม่มองหาผลลัพธ์ในทันทีก็เหมือนกับการสร้างบ้าน อิฐแต่ละก้อนที่วางไว้อย่างเอาใจใส่ จะทำให้โครงสร้างแข็งแรงและทนทานยิ่งขึ้น การนำกรอบความคิดนี้มาใช้คุณจะสามารถปลูกฝังชีวิตที่มีจุดมุ่งหมายมากขึ้น โดยรู้ว่าสิ่งที่คุณปลูกตอนนี้จะเกิดผลในอนาคต หมายเลข สามสิบสาม มีพลังพิเศษ ซึ่งถือเป็นหมายเลขหลัก ซึ่งอยู่เหนือวัตถุและสัมผัสถึงจิตวิญญาณมัน เป็นสัญลักษณ์ของการเยียวยาความเห็นอกเห็นใจ และความเห็นอกเห็นใจทำให้คุณมีโอกาสเชื่อมต่อกับผู้อื่นอย่างลึกซึ้ง และมีเป้าหมายในชีวิตของคุณในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตัวเลขนี้จะเป็นแนวทางอันทรงพลังสำหรับทุกคนที่ต้องการสร้างความแตกต่างให้กับโลก โดยแสดงให้เห็นว่าพลังที่แท้จริงมาจากการให้บริการผู้อื่น ด้วยความจริงใจและความรัก หมายเลข สามสิบสาม สอนเราว่าเมื่อเราอุทิศตนเอง เพื่อช่วยเหลือผู้อื่น เราก็จะรักษาส่วนหนึ่งของตัวเราเองได้เช่นกันเมื่อคุณกระทำการโดยเห็นแก่ผู้อื่น และให้ความสำคัญกับความเป็นอยู่ที่ดีของผู้อื่น เป็นอันดับแรกคุณกำลังสร้างวงจรพลังงานเชิงบวก ซึ่งย่อมกลับมาสู่คุณในรูปแบบของความเจริญรุ่งเรือง และความพึงพอใจทางอารมณ์คิดว่าเลข สามสิบสาม เป็นแสง สว่างนำทางการกระทำของคุณ โดยจำไว้ว่าความมั่งคั่งที่แท้จริงคือความสงบสุขที่เรารู้สึกได้เมื่อดำเนินชีวิตตามค่านิยมที่ลึกที่สุดของเรา หากคุณต้องการเป็นพลังแห่งแสงสว่างในโลกหมายเลข สามสิบสาม พร้อมสนับสนุนให้คุณเดินตามเส้นทางแห่งความเห็นอกเห็นใจ และความเอื้ออาทรมันเหมือนกับการหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความเมตตา ซึ่งจะเติบโตและเบ่งบานเมื่อเวลาผ่านไปนำความงาม และความกลมกลืนมาไม่เพียงแต่กับชีวิตของคุณเท่านั้นแต่ยังรวมถึงคนรอบข้างด้วยเมื่อประสานกับพลังงานนี้คุณจะค้นพบว่าจุดประสงค์และความสุขที่แท้จริงเกิดขึ้นเมื่อเราเต็มใจแบ่งปันแสงสว่างของเรากับโลก หมายเลข แปด เป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ และความสมหวังอันทรงพลังมีพลังแห่งความเจริญรุ่งเรือง ที่กระตุ้นให้เราแสวงหาความสำเร็จทางวัตถุด้วยความมั่นใจในตนเอง และความมุ่งมั่นในเดือนกันยายน สองพันยี่สิบสี่ ตัวเลขนี้จะเกี่ยวข้องเป็นพิเศษสำหรับผู้ที่ต้องการบรรลุเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และบรรลุความมั่นคงทางการเงินที่พวกเขาต้องการ หมายเลข แปด เชิญชวนให้เราเชื่อในพลังของเราเอง และตัดสินใจอย่างกล้าหาญเพื่อนำเราเข้าใกล้ความฝันของเรามากขึ้น เมื่อคุณสอดคล้องกับหมายเลข แปด คุณจะเป็นผู้ควบคุมโชคชะตาของคุณเขาสอน เราว่าความเจริญรุ่งเรือง ที่แท้จริง ไม่ใช่สิ่งที่ตกอยู่บนตักของเราแต่เป็นผลจากการกระทำที่มุ่งเน้น และวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนการมีจิตใจจดจ่อและฝึกฝนวินัยคุณจะดึงดูดโอกาสในการเติบโตและความสำเร็จเลข แปด เป็นสัญลักษณ์ของความต่อเนื่องแสดงให้เห็นว่าวงจรของความอุดมสมบูรณ์จะต่ออายุอยู่เสมอด้วยความเพียรพยายามอย่างต่อเนื่อง ตัวเลขนี้เตือนเราว่าเส้นทางสู่ความอุดมสมบูรณ์เริ่มต้นจากตัวเราด้วยความมั่นใจ ในศักยภาพของเราพลังของเลข แปด ตอกย้ำว่าการเชื่อมั่นในตัวเองและทำตามขั้นตอนที่ปฏิบัติได้จริงจะทำให้ความฝันของคุณกลายเป็นความจริงได้เป็นการเชิญชวนไม่เพียงแต่ความปรารถนาเท่านั้นแต่ยังกระทำด้วยความชัดเจนและมุ่งเน้นเพื่อเปิดประตูสู่อนาคตที่รุ่งเรือง เลข ห้าสิบหก สื่อถึงการเติบโตอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ยินดีเรียนรู้และพัฒนาไปพร้อมกับแต่ละประสบการณ์ในชีวิต เป็นการผสมผสานโครงสร้างของเลข ห้า ซึ่งพูดถึงการเปลี่ยนแปลงและการขยายตัวเข้ากับความมั่นคงของเลข หก ซึ่งแสดงถึงความสามัคคีและความสมดุลในเดือนกันยายน สองพันยี่สิบสี่ หมายเลข ห้าสิบหก จะเป็นพันธมิตรที่สำคัญ ซึ่งจะช่วยให้คุณพบความสมดุล ระหว่างการทำงานและการพักผ่อน เพื่อให้มั่นใจว่าตัวเลือกของคุณจะสอดคล้องกับเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคุณเสมอ จำนวนนี้ยังเตือนเราว่าวิวัฒนาการไม่จำเป็นต้องเป็นการเดินทางที่วุ่นวาย เช่นเดียวกับต้นไม้ที่เติบโตตามธรรมชาติ เข้าหาแสงแดดการเติบโตส่วนบุคคลขององค์เราควรจะอ่อนโยน และปรับตัวได้หมายเลข ห้าสิบหก สนับสนุนให้เรามีความยืดหยุ่น เมื่อเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงโดยยอมรับความท้าทาย เป็นโอกาสในการเรียนรู้และการเติบโตด้วยการรักษาทัศนคติที่เปิดกว้างและเป็นบวกคุณจะพร้อมมากขึ้น ที่จะเผชิญกับอุปสรรคใดๆที่เข้ามาขวางทางคุณ การโอบกอดเลข ห้าสิบหก คือการตระหนักว่าความก้าวหน้ามาจากความพยายามอย่างต่อเนื่อง แต่ยังมาจากการรู้ว่าเมื่อใดควรหยุดและไตร่ตรองความกลมกลืน ระหว่างการกระทำและการพักผ่อนคือสิ่งที่ขับเคลื่อนการเติบโตที่ยั่งยืนอย่างแท้จริงการปรับตัวเองให้เข้ากับพลังงานนี้จะทำให้คุณสร้างชีวิตที่ประสบความสำเร็จโดยเคารพทั้งความทะเยอทะยานและความเป็นอยู่ที่ดีของคุณ หมายเลข สิบสอง เป็นสัญลักษณ์อันทรงพลังของความสามัคคี และความสมบูรณ์แสดงถึงความสมดุลระหว่างการเริ่มต้นใหม่และการร่วมมือกับผู้อื่น โดยนำพลังของหมายเลขหนึ่งซึ่งสร้างแรงบันดาลใจให้กับความคิดริเริ่ม และการดำเนินการพร้อมด้วยหมายเลขสองซึ่งพูดถึงความร่วมมือและความสมดุลในเดือนกันยายน สองพันยี่สิบสี่ การมุ่งเน้นไปที่เลข สิบสอง อาจเป็นตัวช่วยที่จำเป็นในการจัดระเบียบชีวิตและสร้างหลักฐานที่มั่นคงสำหรับเป้าหมายของคุณ ตัวเลขนี้สอนเราว่าความก้าวหน้าที่แท้จริงเกิดขึ้นเมื่อเราพบความสามัคคีในความพยายามของเราและได้รับการสอนสนับสนุนจากคนรอบตัวเราเช่นเดียวกับที่นาฬิกาเดินอย่างเป็นระเบียบเพื่อให้ครบวงจรการกระทำของคุณจะถูกชี้นำด้วยความชัดเจนและความสม่ำเสมอตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนและทำงานอย่างมีกลยุทธ์เพื่อให้บรรลุเป้าหมาย โดยเชื่อมั่นว่าแต่ละขั้นตอนที่ดำเนินการไปจะทำให้คุณเข้าใกล้การบรรลุเป้าหมายมากขึ้น การปรับให้เข้ากับพลังของเลข สิบสอง เป็นการเชิญชวนให้จิตใจและหัวใจเป็นหนึ่งเดียวกันสร้างการเดินทางที่สมดุลและมีประสิทธิผลด้วยการมุ่งเน้นไปที่ความตั้งใจของคุณและรักษาการกระทำของคุณให้สอดคล้องกับความปรารถนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคุณจะพร้อมที่จะบรรลุสิ่งที่คุณต้องการโดยเคารพจังหวะธรรมชาติของชีวิตและบรรลุความสมบูรณ์ที่แท้จริง ตอนนี้คุณรู้ถึงพลังของเลขเด็ดทั้งแปดตัวนี้แล้ว และจะพลิกชีวิตคุณได้อย่างไร ในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ถึงเวลานำความรู้นี้ไปใช้โปรดจำไว้ว่าตามศาสนาพุทธโชคไม่ใช่สิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นแต่ได้รับการฝึกฝนผ่านการกระทำความตั้งใจที่ชัดเจนและพลังงานที่เราเลือกที่จะเลี้ยงดูเมื่อคุณจัดตัวเองให้สอดคล้องกับตัวเลขเหล่านี้และความหมายคุณยังจัดตัวเองให้สอดคล้องกับพลังในจักรวาลที่สามารถนำทางคุณไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองได้อีกด้วย หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์แบ่งปันกับผู้ที่กำลังมองหาโชคและการเติบโตและติดตามช่องเพื่อติดตามเนื้อหาที่ยกระดับการเดินทางของคุณต่อไปและอย่าลืมแสดงความคิดเห็นด้านล่างว่าตัวเลขใดโดนใจคุณมากที่สุดพบกันใหม่ ในวิดีโอหน้าและขอให้ความอุดมสมบูรณ์และโชคลาภอยู่กับคุณตลอดไป